สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้มี อี พี สี่ นะ แต่ อี พี สี่ ไม่ใช่ทีเด็ดติดดาวนะครับ วันนี้เราเอามาฝากแบบใหม่ ซึ่งเชื่อว่าหลายท่านชอบ เพราะโดยส่วนตัวของบอลโอเคเองก็ชอบ นะ แล้วก็จัดเป็นประจำครับ คือการทายสกอร์สูงต่ำ วันนี้ก็เลยลองดู ว่าเพื่อนๆจะชอบมากน้อยสักขนาดไหนอย่างไร นะ เพราะโดยส่วนตัวนั้นก็มีแทบจะทุกวัน ตัวหลักๆ วันนี้การทายสกอร์สูงต่ำผมตั้ง ไว้ที่ เอฟ ที เก้าสิบนาทีนะ สองลูกครึ่งนะ สองลูกครึ่งของสองคู่ ที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันจันทร์เนี้ย ก็คือบาวิต้ากับสปอร์ติ้งลิสบอน แล้วก็ลาซิโอกับฟิออเรนติน่า นะ ก็ ใครชอบก็ จัดไปลงทุนครับ เพราะว่า บอลโอเคจัดสองคู่นี้แหละในการทายสกอร์สูงต่ำ ค่ำคืนวันนี้ คู่แรก บาวิต้ากับสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นเกมในซุปเปอร์ลีกโปรตุเกสแข่งขันกันตอนที่สามสิบห้า ราคาปกติก็คือสปอร์ติ้งลิสบอนบุกไปต่อที่ลูกควบ เกมคู่นี้ การเจอกันของทั้งสองทีม ในช่วงสามครั้งหลังสุด จบด้วย สกอร์สูงทั้งหมด และถ้าแยกดูบาวิต้า ผลงานของพวกเขาในสามเกมหลังที่ลงเล่น ก็จบด้วยสกอร์สูงสองต่ำหนึ่ง สปอร์ติ้งลิสบอน สามเกมหลังสุดของพวกเขาก็จบด้วยสกอร์สูงต่ำหนึ่ง เพราะนั้นจะเห็นว่าภาพรวม ทั้ง การเจอกันและการแยกเล่นของทั้งคู่ ออกไปทางสกอร์สูง และ สิ่งที่สำคัญที่สุด เว็บไซต์ที่ผมตามอยู่ของต่างประเทศก็เว็บการลงทุนนี่แหละ นะพูดกันตรงๆ คู่นี้คือ มีการทายสกอร์ เป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งเรทที่ออกมามันคือสกอร์สูง เป็นอันดับต้นของเว็บเลย บาวิต้ากับสปอร์ติ้งลิสบอน คู่นี้ให้ทายสกอร์สูง นะครับทายสกอร์สูงนะ คู่ต่อมาลาซิโอกับฟิโอเรนติน่าในศึกกัลโช่ แข่งขันกันตอนที่สองสี่สิบห้า ราคาต่อปกติคือลาซิโอต่อบาปา ในเรทการทายสกอร์สูงต่ำผมตั้งไว้ที่สองลูกอ่าสองลูกครึ่งนะ เอฟ ที เก้าสิบนาที ส่วนที่เหลือท่านก็ไป adapt กันเอาเองนะ อันนี้คือโดยส่วนตัวที่ผมชอบนี่คือคู่ที่สอง การเจอกันของทั้งสองทีมนี้สามครั้งหลัง จบด้วยสกอร์สูงสองต่ำหนึ่ง ถ้าแยกดูเฉพาะลาซิโอ สามเกมหลังสุดก็จบด้วยสกอร์สูงต่ำหนึ่ง ฟิออเรนติน่าก็เช่นเดียวกันจบด้วยสกอร์สูง สองต่ำหนึ่ง เพราะนั้นภาพรวมมันไปอยู่ที่สกอร์สูง และ ลาซิโอกับฟิออเรนติน่า ในเว็บไซต์การลงทุน นี่คือคู่ที่มีการทายสกอร์ เป็นอันดับที่สอง ซึ่ง มันเป็นการทายสกอร์สูง นะเพราะฉะนั้นวันนี้ ทายสกอร์สูงต่ำผมจัดมาฝากให้สองคู่ กดสกอร์สูงสองคู่นี้นะครับซึ่งบอลโอเคจะลงทุนสองคู่นี้แหละ ก็คือบาวิต้ากับสปอร์ติ้งลิสบอน และลาซิโอกับฟิโอเรนติน่า ใครชอบก็ตามกันไปครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ